ภาพนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเห็นสีหน้าท่าทางของโค้ชอุทัยธานี เอฟซี จิโน่ เลตติเอลี่ซึ่งเป็นอดีตโค้ชเก่าของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเห็นสีหน้าท่าทางแบบนี้รู้สึกเหมือนกับว่าผิดหวังหรือนึกถึงอนาคตของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเขามาคุมทีมให้กับอุทัยธานี เอฟซี ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอีกด้วยเสมอมาหนึ่งนัดแล้วครั้งนี้มาเจอกับอยุธยายูไนเต็ดน้องใหม่เนี่ยเล่นในบ้านนะครับแล้วแพ้ไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่เรียกกันว่ายับเยินกันแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอนาคตของโค้ชจีโน่จะเป็นอย่างไร มันไม่เหมือนตอนอยู่เมืองทองยูไนเต็ดนั้นผลงานเขายังดีและสามารถที่จะพาเมืองทองอยู่ระดับต้นๆของตารางได้พอสมควรแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเห็นการเล่นของอุทัยธานีแล้วเนี่ยเกมที่เล่นกับอยุธยา เอฟซี เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าสปีดบอลทำไมมันช้าการส่งบอลอะไรต่างๆนั้นผิดพลาดตลอดทั้งที่ตัวดีๆอยู่ในนั้นลูกครึ่งก็เยอะเบนจามินเดวิดก็อยู่ที่นี่ท่านผู้ชมคิดดูว่าส่งบอลกันเนี่ยส่งออกส่งพลาดส่งไปไหนก็ไม่รู้กว่าจะทำเกมรุกกันได้สปีดบอลก็ช้าหลายคนก็บอกว่าเออแบบนี้มันเล่นไล่โค้ชหรือเปล่ามันก็มองกันในแง่อีกหลายมุมต่างๆแต่ว่าต้องมาดูตามความจริงว่าอุทัยธานีครั้งนี้ออกมาไม่ดีเลยกับเกมการเล่นที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามองแบบที่เรียกกันว่ากลางๆเนี่ยอ่ะเพิ่งเกมที่สามเองไทยลีกก็เพิ่งเปิดมาอาจจะปรับจูนอะไรกันไม่ได้ก็มองในแง่ดีแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ไปตลอดเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าระบบของจีโน่เนี่ยจะเข้ากับอุทัยธานีได้หรือไม่ในการที่จะวางเกมอะไรต่างๆพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งบอลเกมรุกต่างๆนี้เรียกกันว่าอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยคือน้องใหม่นะแต่ฟอร์มการเล่นของอยุธยายูไนเต็ดนั้นออกมาดีจริงๆท่านผู้ชมคิดดูว่าแพ้การท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อสามหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมาเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดสองประตูต่อสองเรียกกันว่ายิงนำไปก่อนด้วยแต่ว่าเมืองทองนั้นมาได้สองจุดโทษแล้วมาเล่นกับอุทัยธานีเนี่ยทีมหรือฟอร์มเนี่ยมันใกล้เคียงกันแบบนี้ยิงได้ถึงสี่ลูกเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวต่างชาติที่วางกันเอาไว้แต่ทางอุทัยธานีเนี่ยตัวต่างชาติเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าที่ควรหรืออาจจะปรับจูนอะไรกันไม่ได้เพราะว่าบางทีส่งบอลกันไปตรงไหนก็ไม่ทราบก็พยายามมองกันแบบนี้แต่เห็นการเล่นของอุทัยธานีเนี่ยมันต่างกับอยุธยายูไนเต็ดเหมือนกับว่าอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยเริ่มจับทางแล้วการเล่นของเขาเนี่ยมัน up ขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่สู้กับการท่าเรือทีมใหญ่ๆสู้กับเมืองทองยูไนเต็ดแต่หลังๆนี้กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าได้เรียนรู้อะไรในทีหนึ่งเพราะว่าตัวเองอยู่ในทีสองแต่จริงๆเนี่ยในครึ่งหลังของที่สองเนี่ยอยุธยายูไนเต็ดเริ่มดีขึ้นพอทีหนึ่งก็ปรับจูนนักเตะต่างๆเอาเข้ามาเนี่ยมันเริ่มจะดีขึ้นมาน้องใหม่อย่างที่แอดมินเคยบอกว่า ปีนี้ฤดูกาลนี้ไม่เบาเหมือนกันพลังการนี้ก็ยังไม่แพ้เลยแต่เสมอมากกว่าอยุธยายูไนเต็ดนี้แพ้ไปหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งชนะหนึ่งเรียกกันว่าออกมาดีเลยที่สำคัญเวลาเล่นเนี่ยน้องใหม่ต่างๆเนี่ยสู้กับทีมใหญ่ๆได้เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าครั้งนี้อุทัยธานีการเล่นยังออกมาไม่ดีพยายามจะมองว่าต้นฤดูกาลหรือเปล่ากำลังจะปรับตัวนักเตะแต่ก็ต้องหันกลับมามองที่โค้ชด้วยว่าวางรูปแบบการเล่นหรือรู้จักนักเตะแค่ไหนที่จะใส่อะไรลงไปมันจึงทำให้ผลออกมาแบบนี้นี่เป็นเกมที่สามแล้วตอนที่เล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังสู้กันดีถึงแม้จะแพ้ไป แต่มาเกมวันเนี้ยมาครึ่งหลังก็ดีขึ้นมาหน่อยได้มาหนึ่งลูกเนี่ยก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ดูโดยรวมเนี่ย อุทัยธานียังไม่ดีพอสมควรถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปผลมันยังออกมาแบบนี้การเล่นออกมาแบบนี้เนี่ยต้องหันกลับมามองที่โค้ชจีโน่แล้วว่า อาจจะเป็นคนแรกหรือเปล่าที่จะถูกเด้งพูดกันแบบนี้เลยเพราะว่าตามสื่อต่างๆที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่า คนที่อาจจะถูกเด้งไปก่อนเนี่ยก็คือโค้ชบอยเพราะว่าเป็นโค้ชที่ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายแต่กลายเป็นว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นกลับทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้อาจจะมีทางโค้ชเทคนิคอะไรอยู่ที่นั่นด้วยอย่างเช่นสุรชัยจตุภัทรพงศ์ก็เลยช่วยๆกันแต่ว่าทางอุทัยธานีเนี่ยโค้ชจีโน่ทำทีมเมืองทองดีแต่มาอยู่ที่อุทัยธานีน่าจับตาเลยนะครับว่าจะกลายเป็นคนแรกหรือเปล่าที่อาจจะถูกเด้งก็ต้องดูกันต่อไปดูกันยาวๆไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ดูแค่เกมสองเกม นัดสองนัดแล้วก็บอกว่าต้องปลดแล้วแบบนั้นดูกันยาวๆสักนิดนึงแต่ว่าถ้าดูกันยาวๆแล้วผลงานออกไม่ไหวเนี่ยมันก็เป็นไปตามวิถีของฟุตบอลที่ทั้งนักเตะและโค้ชก็จะไปตามวิถีแบบนี้แหละท่านผู้ชมคอยติดตามกันยาวๆนะครับ